สวัสดีครับคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผมเดอะสกายแล้วก็ เฮ้ย
ใครวะ
ใครก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็ใครน่ะดูดิ
ผมเป็นเด็กใหม่ครับผมเพิ่งมาอยู่ครับ
อ๋อเด็กใหม่เลยเนี่ย
ครับฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ยขับน้องมะนาวเลยนะเนี่ย
ครับโอ้เด็กใหม่มาใหม่ครับพี่
โอ้น้องโอ้เด็กใหม่นะทุกคนเนี่ยเด็กใหม่นะ
ใช่ผมขอเทสหน่อยนะครับ
นี่ ได้ครับได้ครับ
งานโอ้แรงมากเลย
โอ้ย โอ้ยน้องเว็บร้อยกูไปไหนวะ น้องเว็บร้อยกูไปไหนเนี่ย
น้องไม่ร้อนไปไหนอ่ะไม่เห็น
<laughs> ไม่รู้ว่าหายไปหลายวันละ
เออ
ไม่รู้ติดสาวหรือเปล่า
เฮ้ยน่าจะเป็นไปได้
เฮ้ย น่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้พาไปแบบว่า ขับรถเล่นกับใครก็ไม่รู้อ่ะเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กมาลองรถ
ครับฝากตัวด้วยครับต้อนรับเด็กใหม่ครับ
ใช่ใช่ครับต้องรับเด็กใหม่นะทุกคนเนี่ยแล้วก็เด Nick ใช่ไหมนะ ไม่รู้นะทุกคนโอเคไปเลย สตาร์ทเลย อ่ะตอนนั้นกระตุกเอาครับ
อ๋อ
ตอนนั้นกระตุกเอาครับ <laughs> เด็กใหม่เลยไม่รู้ใช่ไหมครับ
เด็กใหม่ครับไม่รู้ ไปพูดเข้าใจอยู่นั่นนะครับ
เป็นไรเป็นไรพร้อมไหมเนี่ย พร้อมไหมเนี่ยเดี๋ยววันนี้พาออกทริปสั้นๆใกล้ๆแถวนี้แหละนะ
พร้อมครับ ฮะ ฮะ
สตาร์ทให้มันติดก่อนนะสตาร์ทให้มันติดก่อน อันนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ย ก็โอเคนะทุกคนเดี๋ยววันนี้พาไปขับรถเล่นกับพี่ยูวายนะครับเฮ้ยพวกนายมันโอ้โห นี่เลยชิวๆนะครับผม คือพี่ยะยูวายนะครับผมเอาน้องมะนาวขับน้องมะนาวนะทุกคน แล้วก็ผมก็ ขับคันเดิมน้องมะม่วง ไอ้เฮีย Nick ไปไหนวะอ๋อ เนี่ย พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะครับผม แล้วก็จะมี X Max X X Max X Max <laughs> พูดผิด X Max อยู่ข้างหลังนะทุกคน เนี่ยดูทีมงานเนี่ยโอ้โหทีมงาน UY อ่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยเราเปลี่ยนทีมงานนะไม่ได้ทีมงานเดอะสกายนะทีมงาน UY นะครับผม นี่ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนะพี่ เอ้ยโคตรเท่เลยว่ะน้องมะนาว เอ๊ะส่งข่าวโคตรได้เลยไม่รู้ว่าใครเด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่นะทุกคนแซงไปแล้วครับผมจังหวะนี้ <laughs> แซงไปแล้วนะโอ้โห นี่เส้นทางที่เรามาขับก็เส้นทางประจำนะครับผม นี่เป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็ X Max ดู X Max หน่อยโอ้มันอาจจะมองไม่เห็นนะอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนำได้ไงวะเฮ้ยเอ็กแม็กก็มาว่ะ เอาดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิ <laughs> ไอ้นี่งงว่าพูดอะไรวะ เออเขาแซงแล้วนะเขาแซงแล้วเฮ้ยเขาแซงแล้วยอมได้เหรอ โอ้โหไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหไปแล้วครับผมจังหวะนี้ ชิวๆฮะชิวๆ กับเด็กใหม่เด็กใหม่ขับข้างหน้า อู้เอ็กแม็กอะโคตรเท่อะทุกคนเลย เออรถระวังรถ นี่ชิวๆนะผม เอ้ยแม่งออกทริปแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคนดูเสื้อเลยใส่เสื้อยูวายกันทั้งนั้นเลย เจ๊เจ๊อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เอ้ยช้าเลยช้าเลยช้าเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูไปแล้ว แซงเอ็กแม็กแซงเอ็กแม็ก แซงเอ็กแม็กหน่อยไปแล้วเอ้ย เอ้ยใครวะเนี่ย เอ้ยนี่เลยทุกคนโอ้ผมนำหน้าดูดิ สุดแค่ไหนอ่ะไม่มีใครแซงอ่ะทุกคนไม่มีใครกล้าแซงผมอ่ะดูดิอยู่ข้างหลังผมฮะเอ้ยใครเอาแล้วเหรอเอ้ยมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ก่อนนะต่อให้ก่อนเอ้ยเอาแล้วเอ้ยเอาแล้วไปแล้วผมจะมาดิเอาแล้ว เอาแล้วรอผมด้วยสิรอด้วยรอผมด้วยแล้วไหลแซงให้ดูออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อยเนี่ยผมไหลแซงให้ดูนะทุกคนโอ้โหไม่ไป ไหลแซงชิวๆนะทุกคน โอ้โหประมาณนี้นะผมก็มีอะไรมากนะผม เดี๋ยวแบนโค้งแบนโค้งหน่อย แบนโค้งนะแบนโค้ง อ้าวเฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อ้าวอยู่ข้างหลังเลย แบนโค้งแบนโค้ง เอ๊ะพร้อมไปต่อนะผมจังหวะนี้เอาละครับผมเอาละจอดนี่หว่า เดี๋ยวพี่ยะจะถ่ายคลิปตรงนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้แหละครับผม นั่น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  เออ เด็กใหม่หาเรื่องทุกคนเด็กใหม่หาเรื่องเอา เย้นะโคตรเอาเลยว่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขาหน่อยสิไปสัมภาษณ์เขาหน่อย
ติดเครื่องกลับบ้านทุกทีแล้วดีไหม เมื่อกี้พี่ขึ้นหัวแถวเลยนะ โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยคันนี้ขับสนุก
ขับสนุกใช่ไหมพี่
ใช่เฮ้ยสนุกจริงอ่ะแล้วก็มันเหมาะมากเลยน้องนี่จะเอาไปแจกน้องๆเลยคันนี้ถ้าพี่ชนะ
นี่ อุ้ยเอาคันนี้เลยเหรอ
เออ
ได้พี่ได้
คันนี้เลย ขับหนุกมากเลย แรงด้วยเมื่อกี้แบบขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นหัวแถวเลยนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมแบบเอ้ยเมื่อกี้ผมแบบแซงไปนะเออ
เอ้ยผมยกคันเร่งผมยกคันเร่งผม
เอายกคันเร่งเหรออ๋อ
ยกก่อนผมขึ้นเนินด้วยไง
เอาขึ้นเนินใช่ไหมอ๋อ
ใช่โอ้
นี่เลยนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
นี่เขาโคตรหนุกอ่ะทุกคนนี่มีขาตั้งให้ด้วยเออแล้วแถมขาตั้งให้ด้วยนี่ฮะ
นี่สามคัน
มันก็จะตั้งอย่างเงี้ยนะทุกคนนี่ ปั๊บ อยู่แล้วเรียบร้อย โอเคตอนนี้เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ
นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
ก็เลยว่า
เราก็มาออกทริปสั้นๆเล็กๆกับพี่ยะนะครับผมคือพี่แกมาไง ก็เลยแบบว่ามาถ่ายคลิปเล็กน้อยๆเก็บไว้นะทุกคน แต่ว่าเราพี่แกไม่ได้เอาน้องมะนาวโอ้น้องชมพูสมศรีมานะครับผม ก็เลยขับน้องมะนาวแทนนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับผมคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะ เนี่ย
คือตำรวจ
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาแค่ออกทริปเล็กๆน้อยๆนะผมไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมมาขับรถเล่นชิวๆนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือนี่ น้องมะนาวนี่หายไปไหนจอดขับมาแล้วเนี่ย พี่ยะยูวายมาเจิมเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งแบบเราจอดไว้นานมากนะทุกคน ไม่ได้ขับมันสักที แต่ว่าคลิปนี้ได้เห็นน้องมะนาวแล้วนะทุกคน น้องมะม่วง น้องทุเรียน เปลี่ยนเป็นน้ององุ่นดีไหมวะ ใครอยากให้เปลี่ยนก็เมนกันมานะทุกคน เปลี่ยนไหม น้ององุ่นอะ น้ององุ่นเหรอ ใช่ <laughs> ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใส่กระดิ่งแล้วก็ฝากติดตามช่อง
เดี๋ยวนี้
ไม่รู้นะครับผมก็ไปแล้วนะผม บ๊ายบาย